คนสวย <laughs> บรรยากาศกวางกรุง กรุงเก่ากรุงใหม่ก็ไม่รู้เนี่ย แม่เลย พกเมียมาด้วยเหรอ
เมีย เมียพกผมมาด้วย
เหรอ
หยุดวันเดียวอ่ะนั่งเครื่องมาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้
ตีตั๋วมาเมื่อเช้า
โอ้ เฮ้ยมันเอาจริงนะเนี่ยเออเอาจริงด้วยเฮ้ยตั้งกองเร็วๆหน่อยดิ โมโหตีหัวก่อนเลย
ตีเลยลูกตีเลย
อ่า
ตีเลยดิ
ดูเดี๋ยวครับ ไปเล่นน้ำมาเนี่ยแล้วก็มาเชียร์กันเลยครับ อันนี้ครับวันพญาวันนะเนาะ
เหงื่อเปียกหมดข้างในอ่ะ เพิ่งจะมาแห้งเลยแล้วเนี่ย
มั่นมั่นใจมั่นใจไหม
มั่นใจมากค่ะ
ช่วยสุดท้าย
สุดสุด
นี่นี่นี่แกนำตี
เขารอบแน่นอนครับ สี่ทีมแน่นอน
แน่ใจ
แน่นอน
แมตช์นี้สามแต้มครับสามแต้ม
เฮ้ย
ไม่มีแต้มครับ
เฮ้ย สตันเลย
สามแต้มสามเม็ดสามแกนเลย
ไม่น่าวันนี้ไม่น่าพลาดครับเข้ารอบแน่นอนครับ
อ๋อ
สี่ทีมสุดท้ายครับ
นู่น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 
วันนี้เล่นในบ้านก็เต็มที่ครับไม่น่าแพ้ครับชนะแน่นอนครับ
อื
สองเม็ดขึ้นนะ
ลูก
สองเม็ดครึ่ง
ยิ้มเลยยิ้มนี่ยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียว ตาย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 เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋รับน้อง คือสามสี่อย่างเดียวอ่ะมั่นใจขนาดไหนครับแมตช์นี้
มั่นใจว่าเราต้องไป ในเมืองให้ได้
นี่ อ่าโอเค รอบสี่นี่เหรอถ้าชนะรอบนี้ไปสี่ทีมเนาะ
รอบสี่ทีม
อ่าอ่า
ทีนี้ไปอ่ะไงก็ต้องเจอพวกเรา
เออ ไอ้แน่นอนแน่นอนครับ
เพราะเราเป็นฝั่งเชียร์ด้วยใจ
เย้ เอาหนีมันหนี อย่าถ่ายครอบครัวใหญ่ใช่ไหมถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอไม่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ ครอบครัวเยอะเอ้ยนี่เขามีแล้วเดี๋ยวก็ไม่ได้ขึ้นสนามกันหรอกอ่ะโอ้โหพจมานสว่างวง อันนี้ลูกใครกันเนี่ย
นี่ไงสามคนนี่ไง
อ๋ออันนี้คุณแม่คนงามต้นฉบับเออไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่คนเก่งนู่นไอ้นี่
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสวยๆอ่ะ
เหมารถมา มาพอดีครับขาประจำมาตรงเนี้ยครับฝรั่งชุดนี้มากันเยอะมาก เล่นสงกรานต์ด้วยมาเชียร์บอลด้วย
ผมยังมาแต่ไม่น่ารัก
เดี๋ยวก่อนนะมีหน้าม้าด้วยมั่นใจไหมแมตช์เนี้ย
มั่นใจ เราต้องเข้ารอบแน่นอน
นี่เธอหน้าแดงเพราะแดดหรือว่าหน้าแดงเพราะอะไรเนี่ย
เพิ่งแต่งหน้า
เพิ่งแต่งหน้า อุตส่าห์ลุกจากพี่โลกมาเลยเหรอครับมาเตื้อแรกเลยแม่งทอเฮ้ยดูหน้าไว้นะเนี่ยถ้าเกิดไม่ชนะคนเนี้ย เล่นมุกนี่กระจาย ใครใครมาแมตช์แรกมั่งครับเนี่ย อ่าดูหน้าไว้นะเพื่อนๆมาแมตช์แรก ถ้าไม่ได้ชนะนี่ชัวร์เลย เตะบอลทิ้งครับจีบินโดนใบเหลือง เล่นไป สี่สิบเอ็ด นาทีเนี่ยตอนนี้ราชบุรีนำอยู่สองลูก เขามีโอกาสยิงเจ็ดครั้งเข้าไปสองลูกแล้วนะครับของเรานี่ยิงกัน ไม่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 ได้ลุ้นนะครับ เฮ้ยลูกโทษเฮ้ย โอ้มาลุ้นลูกพุ่งไกลของสจวตกันครับ โอ้ สิริโชคกันหนู เออ ยังมีเวลาครับไล่มาหนึ่งสองแล้ว โอ้ ก็ เป็นเกมที่ต้องยอมรับว่าเราพยายามสู้นะครับแต่ว่าเราสู้เขาไม่ได้ ก็ ใช่ไม่เป็นไร ใช่ ก็ เสียดายครับเสียดายเสียดาย ครึ่งแรกเราเราพลาดเราเสียสมาธิในเกมรับนิดหน่อย แล้วก็เราต้องยอมรับว่าทางราชบุรีเขา เขาเล่นเกมรุกที่โต้กลับสองทีสามทีเนี่ยในครึ่งแรกเขามีโอกาสเจ็ดครั้งเนี่ยเขายิงได้สองลูก แต่ของเราเนี่ยมีโอกาสครึ่งแรกเนี่ยไม่ไม่ถึงสามครั้งนะครับเรายิงแบบไม่ไม่ไม่ได้ลุ้นเลยเพียงแต่เรามาครึ่งหลังเนี่ยที่มากดดันเขาได้เพราะว่าเขาไม่ได้เพสเราสูงเหมือนเดิมแล้ว ได้แต่พูดว่าเสียดายครับไป แล้วก็ แมตช์หน้ารู้สึกว่าวันที่สิบเก้า เจอกับบุกไปสุโขทัยบอลเหลือบอลลีกแต่เราไม่ได้ตกชั้นแล้วครับแต่ว่ามาเตะวันพญาวันอย่างนี้ แล้วไม่ชนะนี่ก็คือแฟนบอลมันจะน้อยนะครับ ช่วงนี้เขากินเหล้ากันน่ะสงกรานต์น่ะวันพญาวันน่ะ <laughs> ก็เออไม่รู้จะพูดไงอ่ะนะ บอลมันการใช่ป่ะ ไม่รู้จะพูดไงรู้สึกไงบ้างครับ วิดีโอ
ถ้าถ้าสู้ตั้งแต่ที่แรกก็อาจจะสู้ได้นะ
ไม่ได้แลกใช่ไหม
ในบ้านแท้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับขอบคุณครับ